เรียบร้อยนะคะ หมัก 2 กระปุก ปลาซาดีนนะคะ ตุ๊กซื้อมาปลาแช่แข็ง ถุงละ1 กิโล วันนี้ตุ๊กจะลองทำหมักปลาซาดีน หมักปลาร้าปลาซาดีนนะคะ ต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ เขายังไม่ได้ขอดเกล็ดเลยอะ ก็เอาขี้ออกด้วย ละลายปลาก่อนนะ ล้างปลาเสร็จแล้วก็มาทำความสะอาดปลา เอาขี้ขอดเกล็ดออกนะคะ
ก็ตัดนะ
แบบนี้เหมือนทำตอนเด็กๆ ตอนพ่อไปหาปลาแล้วเราต้องมาทำปลาแบบนี้ ไม่ชอบเลย <laughs> ได้กลับมาทำอีกเหมือนเดิม ลำบากนะ ชีวิตยังต้องเจออะไรอีก ยังต้องเจอ ทำเสร็จแล้วนะคะ ปลา 2 กิโลทำเรียบร้อยเหลือกิโลครึ่งนะคะ เอาขี้เอาเกล็ดออกแล้ว ก็นำมาล้างน้ำ2น้ำนะคะ ล้างเอาเกล็ดเอาขี้ออกให้หมดนะคะ ต่อไปก็มาเตรียมหมักปลากับเกลือนะคะ
ไม่ตัดหัว
ปลามันเหลือกิโลครึ่งนะคะ น้ำหนักตุ๊กก็เลยจะหมักกับเกลือ 3-4 ขีดนะคะ
นี่เป็นเกลือที่ใช้นะคะ เป็นเกลือเม็ด 350 กรัม
คลุกปลากับเกลือให้เข้ากันดีนะคะ
อ๋อ
ตุ๊กก็ไม่ได้มีสูตรอะไรนะคะ ตุ๊กก็เปิดดูใน YouTube นะคะ ก็เลยกะเอาน้ำหนักปลากับน้ำหนักเกลือนะคะ พอได้ที่ก็ เตรียมบรรจุลงขวดเลยนะคะ นี้ตุ๊กจะหมัก ปลากับเกลือเฉยๆก่อนนะคะ ทิ้งไว้สักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ แล้วตุ๊กก็ค่อยจะมาผสมกับข้าวคั่วหรือว่ารำแล้วก็สับปะรดนะคะ ตามสูตรที่ค้นมา ปลานี้ตุ๊กจะแบ่งเป็น2กระปุกนะคะ เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ใส่ส่วนผสมอื่นตามไปด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตุ๊กก็จะไปเก็บไว้ที่ห้องใต้ดินนะคะสัก 1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์แล้วค่อยจะมาเปิดดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
เรียบร้อยนะคะหมัก 2 กระปุก
ปลาร้าที่ตุ๊กหมักไว้นะคะ ไม่รู้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดกัน หมักไว้ประมาณ3ปีนะคะ เป็นปลาแช่แข็ง ปลาแช่แข็งที่เอามาหมัก แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ผสมปลาร้าไปด้วยนะคะ ใส่เกลือ ยังไม่ได้เปิด วันนี้จะเปิดนะคะ แล้วก็จะไปต้ม ดูนะคะ จะเป็นยังไง กลิ่นก็กลิ่นปลาร้าอยู่นะ ตุ๊กก็จะตักมาต้มนะคะ เนื้อปลามันยุ่ยอะ เนื้อปลามันยุ่ยนะคะ เป็นปลาแช่แข็งนะ ชิมดูสิ ออกเปรี้ยวๆเหมือนปลาจ่อม มีความปลาจ่อมนะคะ เค็มเปรี้ยวปลาจ่อม เนื้อปลาเปื่อย เนื้อปลานะคะ มันก็ได้กลิ่นปลาร้าอยู่นะ แต่ว่า รสชาติอะ เค็ม มีความปลาจ่อมนิดนึง มีความปลาจ่อมนิดนึงนะคะ ไม่เป็นตัวเลย